โอ้โห คุณผู้ชมครับ มะนาวครับ บ้านพ่อเพลินดูสิครับ ดอกเต็มต้นเลย ลูกดกมากเลยครับผมไม่ว่าจะกิ่งก้านไหนดูสิครับ ติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ ต้นนี้ครับเก็บกินได้ตลอดทั้งปี เห็นไหมครับผมว่ามะนาวบ้านพ่อเพลิน ติดดอกออกผล ดกเต็มต้นจริงๆครับ แค่เคล็ดลับง่ายๆ ปุ๋ยน้ำ สูตรของพ่อเพลินนี่นะครับผมทำให้บ้านพ่อเพลินมีมะนาวติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปี โดยที่พ่อเพลินไม่ต้องซื้อมะนาวอีกต่อไป ไปดูกันครับว่าพ่อเพลินทำสูตรไหน ทำให้มะนาวบ้านพ่อเพลินมีดอก มีผลเก็บกินได้ตลอดทั้งปี โดยที่พ่อเพลินไม่ต้องซื้อมะนาวอีกต่อไป สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับผม ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล บ้านใครที่ปลูกมะนาวแล้วนะครับผมยังไม่ติดดอกไม่ออกผล ลองทำวิธีนี้ได้เลย เพราะว่าบ้านพ่อเพลินทำแล้วเห็นผลจริงๆครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับ
อุปกรณ์ที่เราจะนำมา บำรุงให้มะนาวของเราลูกใหญ่ โตไว น้ำเยอะ ติดดอกออกผลดกเต็มต้นเลยครับ นั่นก็คือยาพารานั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยาพาราเนี่ยครับ ในการ ทำให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่โตไวน้ำเยอะๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับยาพาราหนึ่งเม็ด ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ หรือว่าจะทุบให้แตกละเอียดก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่นี่ไปด้วยนะครับเครื่องดื่มชูกำลังครับในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หนึ่งฝาครับ อย่างนึงก็คือ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ของต้นมะนาวครับใส่ลงไปครับหนึ่งช้อนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองครับเราอย่าเอาไปทิ้งนะครับน้ำซาวข้าว สามารถนำมาบำรุงไม้ผล ไม้ดอกก็สามารถบำรุงได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นี่แหละครับ ในการบำรุง ให้ต้นมะนาวของเรา ลงไปนะครับหนึ่งแก้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงให้ มะนาวของเรา ลูกใหญ่ โตไวติดดอกออกผล ดกเต็มต้น และอีกอย่างครับคุณผู้ชมครับ มีน้ำให้เราเยอะเลยครับ
ผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นเลยครับ ตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับผม ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง รับรองมะนาวติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม